ไอโฟนนะลองหาดูหัวเล็กอะ
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอนอกของ iPad นะคะ เครื่องนี้เป็น iPad mini 2 นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเขียนชื่อคนรับพัสดุ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ จอด้านล่าง แล้วก็จอด้านข้างนะคะ ด้านบนนะคะ
เดี๋ยวใบนี้หนูให้คือ
ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค
ชาร์จไม่เข้ามานานหรือยังคะตัวไอโฟน
นี่นะคะ แล้วก็ทัชสกรีนนะคะ
มี
จุดไหนที่ทัชไม่ได้เนี่ย มันก็จะหลุดออกจากนิ้วเรานะคะ
ใส่กระเป๋าแล้วก็ไปให้เขาแล้วเขาก็คืนให้เขาก็ชาร์จเลย
นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอนอกของ iPad mini 2 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ